ครับผมพี่น้อง วันนี้บรรยากาศยามเช้าๆครับผม2 โมงกว่าๆเนาะครับเนาะ บ่าวน้องก็ มาเกตทางครับผม พร้อมที่ เกตทางแล้วก็ว่าที่เอาหินคุกคือยังดีเนาะพี่น้องเนาะขอคำปรึกษานะครับผม พอดีบ่าวน้อง <coughs> สีลำเลียงของ ออกจากสวนหลังปีใหม่นี่บ่าวน้องก็สิเตรียมตัว เอาผลผลิตจากสวนออก ครับผมเพราะว่าปลาตอนนี้ก็เต็มร่องน้ำแล้วครับเนาะพี่น้องปลาธรรมชาติปลาสลิดปลาอีหยังครับผม เยอะแยะเลยพี่น้องเลย กบกะ มีแล้วครับผม ตอนนี้ก็ในร่องนะครับ ว่าสิปูคอนกรีตนี่เหมือนพ่อสองรถบ่ครับ คือ เทมาเฮาก็อาศัยว่าเทเรื่อยๆนะครับเนาะบ่ต้องเทหลาย ถ้ามีงบเท่าใดก็เฮ็ดเท่านั้นเฮาหาได้เท่าใดเฮาก็เฮ็ดส่ำนั้นเอา คือบ่พี่น้อง เดี๋ยวบ่น้องก็สิดันไปแล้วครับ เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมบ่ต้องไปวุ่นวายกับไผบ่ต้องให้ผู้ใดมาจัดการ มูลพญาเลี้ยงครับผม เฮ็ดไปเลย โอ้ ถ้าเราบ่หารตัดสินใจเฮาก็บ่ได้เฮ็ดครับผม รถเวลานั้นเวลาหน้าฝนมากก็ติดลมพี่น้องเอ้ย ครับผมพี่น้อง โอ้ ไถมา แล้วครับผม เสมอกริบบ่บุ บ่สายตาบ่ค่อยดีน้องพี่น้องเอ้ย จังไหนเนาะ เอาลุยต่อครับพี่น้องโอ้ ครับเนาะเราก็จะได้เล่นสะดวกสบายเวลาหน้าฝน ได้เก็บนั่นเก็บนี่ เล่นขนปุ๋ยขนหยังไป ใส่ต้นหมอกต้นไม้ บัดยามนั้นเราแล่นเข้าไปลำบากครับผมโอ้ยทรมานรถ เสียย้อนทางเขาแล้วครับพี่น้อง เป็นนี่ก็ว่าสิได้ กะว่า ตัดสินใจว่าสิเทคอนกรีตเลยครับผม เพราะว่ามันยังมากรถหนึ่งกับ 7-8 พันเนาะครับเนาะ พอเฮ็ดได้อยู่ครับผมพอเรามีความพยายามครับผม ใส่เงินที่มือซื้อนี่เมื่อเดือนละโอ้หลายหมื่นครับ เพราะว่า มีความตั้งใจแล้วครับผม เพราะว่า มันก็เว้ายากนะครับพี่น้องคนดูถูกหลาย เอาเสียสีหลายครับผม เดี๋ยวก็จัดการครับผมปีนี้แหละที่เอาผลผลิตในสวนออกมาขายเพราะว่ามันมีหลายอยู่ที่ผมปลูกไว้ข้างในครับ แต่ว่าเขา เทบางๆเนาะพอได้ตากเขานํครับผม ไปครับพี่น้องลุยต่อ คันบ่กล้าตัดสินใจนี่ เวลา เขาไปเขามานี่มันลำบากแน่ครับพี่น้องเอ้ย แล้วมันก็เสียเวลาในการเฮ็ดสวนนะครับบางเทื่อมันก็ขี้คร้านย่างมันไกลพี่น้องสวนนี่ไกลแฮง16 17ไร่พุ่นเนาะ สำใดสำหนึ่งครับ อ่า โอเคบ่ครับพี่น้อง โอเค หม่องนี้ก็สิเทคอนกรีตคือกันครับผม แต่ว่ามันต้องใช้เวลาครับผม การพอถึงรางวัลที่หนึ่งนี่คือเฮ็ดบ่ได้เนาะครับพี่น้องเนาะ มันบ่จำเป็นต้องว่าถึงรางวัลที่หนึ่งครับผม คันเหงื่อบ่ตกยางบ่ออก มันก็บ่ได้เงินเขาคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย คันได้ตัดสินใจเฮ็ดอีหลีแล้ว จบครับผมพี่น้อง เพราะว่าถ้าพูดนาทีเกรดซ้ำนี่แหละครับ ถือว่าโอเคแล้วนะพี่น้องเนาะ กบกับปลาก็อัดกันอยู่นี่แหละครับ อัดแหย่กันอยู่นี่แหละ โอ้ย บรรยากาศครับผมพี่น้อง บ่มีหยังครับผม ม่วนส่ำท้องทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาครับ ท้องทุ่งไร่ทุ่งนา ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปแล้ววะพี่น้องเอ้ย โอ้ ครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้กันครับผม พ้อกันกับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรนะครับเนาะ พี่น้องทุกผู้กันครับผม บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องหาตัดสินใจครับผม คันบ่หาตัดสินใจนี่มันก็ยากครับพี่น้องเอ้ย ไหนมันสู้มาฮอดขนาดนี้แล้ว มันสิไปถอนกลางคันก็บ่ได้ครับผม เพราะว่าแฮ่งถอนนี่แฮ่งคักกว่าผีบ้าเด้อครับพี่น้องเอ้ย ตอนเฮ็ดก็ยังเป็นผีบ้าเนาะ ต่อไปเราก็ต้องมีผลผลิต แล้วก็มีรายได้จากสวนครับ แรกๆมันก็ธรรมดาครับผม ก็ต้องลงทุนไปแน่ ช่วงนี้มันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องเอ้ย สู้มาปานนี้แล้วครับผม จะได้สู้กันต่อไปครับ บักหอย หอยก็มีหลายแล้วครับผม หอยผมเอามาลงเลี้ยงไว้หลายแฮง ไปแล้วก็มีฐานที่มั่นที่ตั้ง แบบขาดแต่ระบบน้ำครับผมพี่น้อง พอดีผมคิดระบบโซลาร์เซลล์ไว้อยู่ ราคาปั๊มซับเมอร์ แผ่นโซลาร์เซลล์งบประมาณบ่เกิน 4,000 ครับผม ดูดน้ำได้เบิดมื้อ บ่ต้องใส่แบตครับผม ปั๊มซับเมอร์นั่นมัน ไดโวเฮานี่มันตกไปบ่เกิน 4,000 ครับ งบประมาณที่ว่าสิซื้อมาจากสองแผ่นพี่น้อง โอเคเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากติดตามผลงาน ฝาก ฝาก กด ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นแรงกำลังใจให้บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรนะครับเนาะพี่น้องเนาะ พอได้มีแห้งเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปครับผมจะได้ก็ ต้องเฮ็ดให้มันสำเร็จแล้วก็สู้ให้มันสำเร็จครับผมเอาแบบเต็มที่ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นครับผมเนาะพี่น้องขอลาสวัสดีครับผม โอ้สมันลมแห้งครับพี่น้องเอ้ย คักอีหลีครับ ลมมาให้อีพอยแม่ลม โอ้ การแม่น บ่กินบ่เล่นนะพี่น้องเอ้ยป่านนี้มีหอดงัวมีหอดต้นไม้มีอิหยังเต็มสงเต็มสวนหมดแล้วครับผม วางแผนผิดครับผม ก้าวต่อไปครับผม ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปผมก้าวกันต่อไปครับผม เพราะว่า มันบ่มีหยังที่สำเร็จภายในมือเดียวภายในมือหนึ่งสองมือเนาะพี่น้องเนาะเอาสู้กันไปครับพี่น้องโอ้ยไปแล้วครับผม